แต่ถ้าเรายังวกมุ่นอยู่จังซั่นได้จังซั่นล่ะ อ่า แล้วอย่าไปอ้าง โอ้ยข้าน้อยก็ยังบ่ทันเข้าถึง เอาก่อน เอาเครื่องวัตถุนี่ล่ะมาค้ำใจก่อน ถ้าเราค้ำเรื่อยๆแล้วเราจะลืมไม่ออก คือกันกับเด็กน้อยมันให้อยากกินขนมเราเอาให้มันกิน ให้กินมื้อนี้ก็เอาให้ ให้กินมื้อนี้ก็เอาให้ สุดท้ายมันลืมบ่ได้ลืมไหน มันไม่ออกจากดึงออกจากปากเด้ มันสักดินสักงอสิตายเลย อ่า อันนี้คือกัน ถ้าเราเอาตัวนี้ค้ำเรื่อยๆ วัตถุมงคลเรื่อยๆ แต่พิษนอกจากที่บ่เชื่อ ก็เริ่มเชื่อละ เพราะหยัง พอเอามาแล้วรู้สึกว่ามันดี รู้สึกว่าโอ้ เหตุการณ์เหตุงานก็หังมีขึ้น ร่ำรวยขึ้น ที่แท้บ่เบิ่งซะว่าเจ้าของหั้นนะบืนขึ้น <laughs> หลายขึ้นกว่าเก่า อะนะ เออ บ่เบิ่งเหตุว่าซั่นซะ มีแต่เบิ่งผลแล้วประกอบด้วยวัตถุมงคล บัดนี้ผู้อยากดึงออกเด้ อยากดึงออกจากมันยากบัดนี้นะ ผู้ใดที่เทศที่บ่ถือกับมงคลวัตถุตัวเองที่มันไปคัดนะนะ โอ้ยครับพญานาคบ่ดีเด้อแนวนั้นแนวนี้เด้อ อันนี้บ่ได้ว่าบ่ดี แต่ว่าอย่าให้มันบังพระพุทธเจ้า อันนะ ฮ้ายซ้ำได้ไม่ออกบางคนน่ะนะ เว้าเรื่องพญานาค อุ้ย เว้าเสียดสี อันนี้บ่พระนะ นะ ฮ้ายแล้วเว้าเรื่องธรรมนะ ถูกธรรมนะบ่ได้ถูกใจได้ไม่ออก บ่ถูกใจคนพาล บ่ถูกใจกิเลส เอ่อ ธรรมกับอาธรรมมันขวางกันอยู่ มันสิไปถูกใจจักเทื่อ คือกันกับคนดีกับคนบ่ดีนะ เอาแม่คนดีกับคนบ่ดีอยู่นำกันจังซี่นะ ผู้หนึ่งเว้าแนวหนึ่ง ผู้หนึ่งเว้าแนวหนึ่ง เถียงกัน เอาไปมาแล้วตีกันซ้ำอยู่นำกันบ่ได้ เพราะความคิดคนละแนวล่ะเด้ เออ ธรรมกับอาธรรมก็คือกัน มันไปนำกันบ่ได้ แต่ว่าผู้ใดที่เข้าไปในกระแสของธรรมก็เจริญ ผู้ใดเข้าไปในกระแสของอธรรมก็เจริญ แต่เจริญลงไหน <laughs> มันมีเจริญขึ้นกับเจริญลงไหนไม่ออก เออ เจริญลงคือจังได ก็คือถลำเข้าไปนะมัน แม่อาจารย์ว่าแหละจากที่วัตถุมงคลน้อยนึง อ่า พอแต่บึงใจ ไปดนไปดนไปก็กินใจเข้ากินเข้า ก็เลิกลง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  ไปมองใดก็ไปแล้วก็ อ๋อ คักได้วัดนี่ ภูมิเพิ่นแข็งนะ ไปไหว้มองนั่นนะ ไหว้ต้นไม้ต้นนั้นนะ จังสิกลับได้ ข้าน้อยบ่ไหว้นะ ข้าน้อยกลับบ่ได้ได้ มันคือบ่สุดนั่นนะ หลายแท้ๆผีนั่นนะ วงเพิ่นสิไหว้นั่นนะ <laughs> เออ แทนที่จะระลึกถึงพระพุทธ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บ่ ไปมองนั่นรับตาจ้อยจ้อยก็โอ้ ภูมิเพิ่นแฮงเว้ย อ่า บ่คิดซะหา โอ้ พระพุทธเจ้าเพิ่นเคยมาอยู่บ่มองนี่นะ อ่า โอ้ ธรรมเพิ่นมีแถวนี้บ่ ครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติดีบ่ฮึ บ่คิด มีแต่ภูมิแฮงได้ เจ้าที่แฮงได้ เทวดามองนั่นดี เทวดามองต้นไม้ต้นนั้นดี คิดหาแต่แนวนั้น อ่ะนะ มันก็เลยจิตมันก็เลยค่อยไปแต่แนวนั้น แล้วเป็นแต่แนวนั้น เออ ขออภัยคนอยากเริ่มเป็นนางเทียมก็ย้อนความคิดอันนี้ล่ะ เมื่อคิดเป็นจังซั่นแล้วมันก็มี บ่แม่นว่าบ่มีไดเทวดารุกขเทวดานะมีได้ไม่ออก เออ แต่ว่ามันมาบังพระพุทธเจ้าแล้วเฮ็ดให้เฮาตกต่ำ มันแก้ไขได้แต่ชั่วคราวนะไม่ออก พอสิ่งเหล่านี้นะ มันช่วยได้แต่ชั่วคราว มันบ่ได้ช่วยได้ตลอด พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงบ่สอน บ่แม่นเพิ่นบ่ฮู้นะ อวิชชาบ่พวกมันเดรัจฉานวิชานั่นน่ะ เพิ่นฮู้หมดได้ มนต์กลคาถาน่ะ แต่มันบ่เป็นประโยชน์เพิ่นบ่สอนพระพุทธเจ้านะ อ่า บ่แม่นเพิ่นปฏิเสธว่าบ่มีเด้ มี เพิ่นก็บอกว่ามี แต่ว่าอย่าให้มันบังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น อย่าไปถือเป็นสรณะ อย่าไปถือเป็นที่เพิ่ง เพราะมันบ่แม่นที่เพิ่งที่สูงสุด บ่แม่นที่เพิ่งที่ถาวร มันเพิ่งได้แต่ชั่วคราว คือกันกับเฮาจับน้ำแข็งนี่นะ สองมือสินะ จับมือหนึ่งเย็น จับตะบิดก็บ่มีความสุขแน่แม่นบ่คัก จับโดนๆไปก็ร้อนก็เปลี่ยนข้าง มันคือจังซี่นะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจังซี่นะ แต่ถ้าเข้าถึงกระแสกระแสธรรมแท้ๆ คือกันกับเฮาปะน้ำแข็ง บ่เย็นบ่ร้อน แต่ว่าอยู่สบาย อ่ะ บ่เย็นเกินไป บ่ร้อนเกินไป เฮาปะมันล่ะ มีแต่เฮาเอาอายมันซื่อๆ บ่เย็นบ่ร้อน อันนั้นคือเข้าสู่กระแสธรรม แต่ถ้ายังหลงไหลแล้ว โอ้ เป็นจังซั่นล่ะ อ่า สุขแน่ทุกข์นำ ที่แท้ก็มีแต่ความทุกข์นั่นแหละ แต่ความทุกข์น้อย แล้วเพิ่นเอิ้นว่าสุข ตัวที่เพิ่งได้หั้นนะ เพิ่งได้ชั่วคราวนั่นนะ.